อีฉันขอสาบานตรงนี้เลยค่ะว่าถ้าฉันไม่มีแฟนเนี่ยขอให้ฟ้าผ่าละ ข้าวผัดโค้ก มีเป๊ปซี่จะกินโคลามีเฟนต้าจะกินสไปซ์มึงจะกินอะไรกันนะคะ คุณผู้ชม สวัสดีค่ะอยู่ในตอนรับของคุณซ้ำทำทำ THAMMACHAD โอ้โห วันนี้แต่งตัวมาสี dark tone ขนาดนี้แบบ earth tone คือแบบเฮ้ยน้ำตรงน้ำตาลแบบเนี้ยเราก็ต้องทำอะไรเกี่ยวกับใส่ใหม่ไม่ใช่นะคะวันนี้คุณผู้ชมดิฉันจะกลับมานะคะด้วยภารกิจที่ยิ่งใหญ่มากนะคะแบบตอนนี้เป็นไวรัลมากนะคะคนเขาทำกันในประเทศจีนกันแบบพลุกพล่านมากคุณผู้ชมกับเมนูข้าวผัดโค้ก ทางวันนี้มาลองรับประทานข้าวผัดโค้กไม่รู้จะเป็นยังไงเหมือนกันนะคะคุณผู้ชมเอาเป็นว่าใครนะคะคิดว่าคลิปนี้จะทำรับประทานได้แหลกได้หรือแหลกไม่ได้นะคะคอมเมนต์ทายกันมาก่อนนะคะเดี๋ยวจะมาดูกันท้ายคลิปว่าถ้าเกิดดิฉันให้คะแนนเกินห้าเนี่ยถือว่ารับประทานได้เดี๋ยวเกิดให้ต่ำกว่าห้าเนี่ยดิฉันขอบอกเลยนะคุณผู้ชมอย่าไปทำตามที่ไหนนะคุณผู้ชมอุปกรณ์ง่ายมากนะคะวันนี้มีนี่ค่ะมีข้าวสวยนะคะใครอยากทำตามเนี่ยจดไว้ได้เลยนะคะมีข้าวสวยมีเครื่องปรุงที่มันมีรสชาติเค็มไม่ว่าจะเป็นแบบซอสหอยเมกกี้ฝาเขียวรสดีเกลือเกลือใครอยากปรุงอะไรปรุงตามแบบข้าวผัดปกติของตัวเองได้เลยแต่น้ำตาลไม่ต้องมีค่ะเพราะวันนี้เราจะใช้เป็นโค้กแทนน้ำตาล <laughs> มามาเริ่มกันเลยดีกว่าฉันก็ไม่อยากเสียเวลามากนะคะกับเมนูนี้เพราะว่าอย่างที่ทุกคนรู้กันคนจีนเขาทำกันแค่แบบนาทีหนึ่งก็เสร็จแล้วเฮ้ยมาดูกันว่าฉันจะทำตามได้หรือเปล่าเริ่มกันที่เปิดนี้ค่ะคุณผู้ชมเตาแก๊สตั้งไปอุณหภูมิสูงสุดนะคะทอดไข่ให้มันกรอบก่อนค่ะแล้วจากนั้นก็ค่อยสับไข่แล้วก็เทน้ำโค้กลงไปแก มาเริ่มโอเคตั้งกระทะให้ร้อนแล้วนะคะคุณผู้ชมฉันก็จะใส่เป็นน้ำมันพืชนะคะถามว่าเฮ้ยทำไมพี่แบบใช้ของอะไรไม่มีแบบยี่ห้อหรือเปล่าเปล่าที่จริงมีนะคะแต่ฉันแบบเฮ้ยเงินไม่มาโลโก้ไม่ขึ้นไงไม่รู้เอามาล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นนะคะก็อยากเข้ามาเป็นสปอนเซอร์นะคะก็สามารถนะคะได้เหมือนกันอ่ะล้อเล่นล้อเล่นนะคะรักสินค้าทุกแบรนด์เลยนะอ่ะคุณผู้ชมเริ่มจากการแบบว่าตั้งกระทะมันมันไม่ต้องมากนะครับระหว่างรอน้ำมันเดือดนะอีฉันอยากรู้ว่าคุณผู้ชมเนี่ยเริ่มแบบทอดไข่เป็นกันครั้งแรกอะตอนไหนอีฉันเนี่ยทอดไข่ครั้งแรกตอนปห้าปหกคือแม่ไม่อยู่บ้านไปงานกับพ่อนะคะแล้วอีฉันก็แบบอุ้ยเปิดประตูเย็นไปหิวมากตอนนั้นนะคะเจอแบบไข่ไก่อยู่ฟองหนึ่งก็ไปทอดเท่านั้นแหละไม่ได้แดกค่ะ <laughs> ตอกไข่ใส่ไปได้เลยนะคะด้วยความที่อีฉันทำมาอย่างยาวนานเพราะฉะนั้นก็ค่อนข้างจะชำนาญนิดนึงนะคะสำหรับการตอกไข่แล้วก็ตอกกับขอบกระทะไปเลยค่ะแบบนี้นะคะบักนี่ หนึ่งลูกสวยงามค่ะไข่ไก่ไม่แตกนะคะต่อไปลูกที่สองค่ะไป มากเออเข้าให้นะคะต่อไปลูกที่สามค่ะตามกันไปติดๆนะคะ สามลูกนะคะให้ตามต้นฉบับเป๊ะๆเลยอ่ะ นี่เอาฉันธรรมดาที่ไหนแม่ ฉันอะเคยคิดว่าตัวเองเป็นเด็กปกติมาโดยตลอดนะทอดไข่ดาวไข่เจียวเป็นคือ Amazing นะจนมีรายการ MasterChef โอ้โห เด็กทำพานาคอตต้าสปาเกตตี้ฉันก็เลยกลายรู้สึกว่าอ้าวฉันเป็นเด็กปกติไหมเนี่ยยังเป็นเด็กปกติอยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าน้องเขาเก่งกันมากจริงๆนี่คุณผู้ชมเราจะต้องทอดให้มันกรอบนะคะไม่เอาที่แบบว่าไอ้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 แบบเละๆเงี้ยไม่ชอบนะคะเพราะว่าตามสูตรเนี่ยเขาทอดจนแบบน้ำตาลเลยนะกรอบๆเลยค่ะนี่คุณผู้ชมกลิ่นตอนนี้มันหอมมากเหมือนโรตีแบบมัตตบะ feel feel นะคะนี่ก็จะเห็นไหมว่าอีชั้นเวลาพลิกไข่เนี่ยก็จะสวยงามนะคะไม่มีการแตกขาดนะคะเพื่อที่ให้หน้าตามันน่ารับประทานนะคะ มาค่ะคุณผู้ชมขั้นตอนต่อไปของเราเป็นขั้นตอนที่ฉันอยากทำมากนะคะอย่างเขาแบบตัดกันด้วยแบบตะหลิวอะคุณผู้ชมก็คือตัดให้มันแบบเป็นชิ้นๆไปเลยนะคะก็คือแบบโขกๆไปเลยอะ โขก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 สับโขกกะโหลก <laughs> อีฉันก็จะสับไปเรื่อยๆนะคะนี่ก็ตัดตัดไปเลยนะคะตัดตัดไป ประมาณนี้นะคะคุณผู้ชมแล้วก็ขั้นตอนต่อไปสำคัญมากนะคะพระเอกของเรานะคะในงานนี้น้ำโค้กน้ำอัดลมนั่นเองค่ะอุ้ย เผลอเขย่าไปเลย <laughs> เขาบอกว่าให้ใส่น้ำโค้กนะคะไปพอดีให้มันแบบปริมๆนะคะให้มันไม่เหลื่อมมากกับตัวไข่นะคะเดี๋ยวก็ใส่ลงไปแบบนี้เลย นี่ อ่ะพอประมาณพอไหมอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะคะประมาณนี้จากนั้นนะคะใส่ลงไปแล้วก็ผัดแล้วก็เคี่ยวนะคะให้ตัวไข่เนี่ยนะคะซึมซับน้ำโค้กของเราไปให้ได้นะคะเพื่อให้มันแบบเป็นรสชาติหวานของมันนะคะจังหวะนี้อุ้ยเห็นเดือดๆแบบนี้นะคะคุณผู้ชมอย่ารอช้ารีบนะคะรีบตักข้าวเย็นนะคุณผู้ชมต้องเป็นข้าวเย็นเท่านั้นถ้าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะแบบมันจะแฉะนะมันจะไม่ไหวนะฮะเทข้าวเย็นลงไปค่ะคุณผู้ชม แล้วหลังจากนั้นก็รีบผัดรีบคลุกเคล้าเลยค่ะทำตามสูตรที่จีนเป๊ะๆเลยนะเนี่ยคุณผู้ชมบอกหาจริงหรอ <laughs> ไปต่อไม่เป็นเลยอ่ะเออแต่ว่าแบบก็ถึงไม่ใช่ก็ใกล้เคียงเลยนะสังเกตได้นะคะว่าสีอะข้าวมันก็เหมือนแบบ feel แบบ feel ข้าวผัดแบบ feel ปรุงรสปรุงเอยแล้วนะฮะแต่ว่าเวลากินจริงๆแล้วถ้าเกิดมันใส่ไปแค่นี้คุณผู้ชมมันก็จะมีแค่รสชาติหวานซึ่งมันบ่ได้ข้าวนะมันต้องมีรสแบบตัดเค็มด้วยเพื่อความอร่อยและกลมกล่อมนะคะฉันก็จะใส่เป็นพวกแบบซอสหอยหรือว่าเครื่องปรุงต่างๆคุณผู้ชมอยากใส่อะไรบ้างคุณผู้ชมเวลาปรุงข้าวผัดใส่อะไรกันบ้างอะนะก็ใส่ไปตามนั้นเลยนะคะฉันก็ใส่เป็นแบบซอสหอยนะคะแล้วก็พวกแม็กกี้นะคะหรือแบบพวกซอสฟ้าเขียวเอยนะก็ใส่ไปได้นะคะใส่ไปนะคะชูโรสต่างๆอันนี้ก็เป็นชูโรสหมูนะคะก็จะเป็นแบบรสดีนะคะก็ใส่ไปนะคะใส่ไปเลยแบบนี้นะคะไม่ต้องห่วงนะฮะผัดไปเรื่อยๆเลยสีตอนนี้มันก็ค่อนข้างได้แล้วนะคะตอนนี้ก็ผัดผัดนะคะคุณผู้ชมก็เซ็งๆก็ไม่รู้จะทำอะไร มีเกมให้เล่นไหมคะ
นี่
ยังไง
เป็นเกมนะคะที่ให้ THAMMACHAD เลือกเอาฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวา
อันนี้ขวาอันนี้ซ้ายปะ
ใช่
อันนี้ฝั่งขวาอันนี้ฝั่งซ้ายนะคะเป็นเรื่องเหรอคำตอบคำถามประมาณ
ใช่เป็นเลือก
อ่าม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 าเริ่ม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 
ตัวอย่างเช่นไก่กับไข่ชอบอันไหน
ไก่ไก่
ตอบเร็วๆนะ
โอเค
ให้เวลาแค่หนึ่งวินาทีในการตอบคำถาม
อ่ะเริ่ม
ข้าวก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวค่ะข้าวมันไม่อร่อย
น้ำแข็งใสไอศครีม
ไอศกรีมค่ะเพราะฉันชอบอะไรก้อนๆ <laughs> แบบเป็นแข็งๆเป็นน้ำดำเป็นแท่งๆอย่างเงี้ย
ดูหนังฟังเพลง
ดูหนังค่ะเพราะว่าชอบดู <laughs> โดยเฉพาะหนัง
ปิ้งย่างสุกี้
<laughs> ปิ้งย่างแน่นอนค่ะเราเป็นสายปิ้งย่างตัวแม่อยู่แล้ว
กุ้งแม่น้ำปูม้า
กุ้งแม่น้ำค่ะเพราะว่าปูม้าฉันไม่ชอบรับประทานเพราะว่าม้าเนี่ยมันเป็นสัตว์วิ่งเร็วนะเอาดีๆถ้าเกิดเป็นแบบยิ่งเป็นม้าสายพันธุ์ปูอีกเนี่ย <laughs> ยิ่งจับยากเลยนะ
มะม่วงสับปะรด
มะม่วงค่ะเพราะว่ามะม่วงนี่ฉันชอบมากข้าวเหนียวมะม่วงนะเป็นเมนูขนมหวานที่ฉัน love ที่สุดนะ
หมาแมว
หมาค่ะเพราะว่าอีฉันชอบให้หมา <laughs> ไม่ได้ตอบผิดแล้วชอบให้หมาให้เพื่อนเลี้ยงค่ะแต่ว่าชอบเลี้ยงแมว
น้ำไม่ไหลไฟดับ
ไฟดับค่ะเพราะว่าน้ำไม่ไหลเนี่ยฉันทนไม่ได้จริงๆเพราะว่าฉันอะเวลาอากาศร้อนเนี่ยจะชอบแบบชโลมน้ำมาก
เอา เมื่อกี้เรียกเรียกเรียกไฟดับทำไมน้ำไม่ไหลทนไม่ได้
<laughs> อ้าวเหรอเรื่องไฟดับเหรอ
เออ เหงาอกหัก
เหงา ค่ะอกหักเนี่ยเราไม่ยอมไม่ได้จริงๆเพราะว่าเราเป็นคนรักแฟนมากถามว่ามียังมียัง มีหรือเปล่า ถ้าบอกว่ามีคุณก็หาว่าตอแหลอีก <laughs> อีฉันขอสาบานตรงนี้เลยค่ะว่าถ้าฉันไม่มีแฟนเนี่ยขอให้ฟ้าผ่าละ <laughs> เกือบตุย
จีบหรือโดนจีบ
โดนจีบค่ะเพราะว่าไม่ได้เป็นคนไม่ชอบแบบเรียกอะไรไม่ชอบไม่ชอบแบบไปต้อใครอย่างเงี้ยกลัวเขาไม่เล่นด้วยก็เพราะฉะนั้นเลือกแบบขอโดนจีบดีกว่า
ผู้ชายหรือผู้หญิง
ผู้ชายแน่นอนค่ะนะคะเพราะว่าอ๋ออีฉันเนี่ยสนับสนุนความเท่าเทียมนะคะเพราะฉะนั้นอีฉันเลือกผู้ชายแน่นอนค่ะ
สี่เก้าหรือห้าเก้า
ห้าเก้านี่คืออะไรอะคะ
เก้าเดิน
อ๋อเก้าเดินห้าเก้าค่ะโอเคคุณผู้ชมเล่นเกมเสร็จนะคะข้าวผัดของแล้วก็งวดเข้มได้เข้าที่พอดีนะคะแห้งพอดีพอใจเลยนะคะอีฉันก็จะตักใส่นะคะลงจานแล้วเดี๋ยวมาลองรับประทานกันค่ะมาตักเสิร์ฟกันดีกว่าค่ะแน่นอนว่าน้ำดื่มที่มันคู่ควรนะคะกับเมนูนี้นะคะจะเป็นอะไรไปไม่ได้เลยนอกจากแบบน้ำโค้กกินเย็นสักแก้วนะคะและแล้วก็ได้ออกมาแล้วค่ะคุณผู้ชมข้าวผัดโค้กโอ้โห เขาบอกเลยว่าเป็นข้าวผัดไข่นะคะที่เป็นสีสันที่ถูกต้องอ่ะดีงามน่ารับประทานนะคะสีมันจะออกอมน้ำตาลนิดๆนะคะเพราะฉะนั้นอ่ะดิฉันรู้สึกว่าแค่สีมันก็ดูน่าจะอร่อยแล้วแต่ว่าแบบกลิ่นตอนนี้แอบมีความแบบตีโคล่านะคะเหมือนคลิปที่แล้วที่ฉันทำโคล่าแบบว่าเราทำสูตรโคล่าเองอ่ะ feel คล้ายๆกันเลยส่วนรสชาติเนี่ยจะเป็นยังไงจะทำใจลองได้ไหมมาดูกันค่ะมาค่ะเริ่มรับประทานกันเลยดิฉันจะแบบขอกินแบบหนึ่งช้อนไปเลยนะคะนี่เต็มเต็มคำแบบนี้เลยค่ะ ข้าวผัดโค้กจะอร่อยไหมมาดูกันค่ะสามสี่ เอาละค่ะคุณผู้ชมผลปรากฏว่านะคะหลังจากที่ได้ทานไปอืมจะว่ายังไงเดียคะแนนเต็มสิบดิฉันให้ประมาณแบบเจ็ดละกันค่ะ โอ้ เพราะว่าถ้าเกิดใครได้ลองเนี่ยคุณผู้ชมรสชาติมันคือแบบข้าวผัดอะไม่มีอะไรต่างเลยข้าวผัดไข่แบบติดหวานนิดๆนะแล้วแต่แบบเราใส่มากใส่น้อยนะพวกโค้กแต่เด็กน่าจะชอบอะถ้ามีเนื้อหมูนิดนึงก็คือข้าวผัดไข่เลยใส่ผักนิดนึงข้าวผัดไข่รถไฟแต่สีมันสวยนะไม่เชื่อเดี๋ยวให้ทีมงานลองเข้ากล้องมาลองชิมดูอ่ะข้าวผัดหรือเปล่า
โอ้โห
อืม
ใหญ่อ้าย
ชิมนิดนึง
ไม่ได้มันไม่ชิมแล้วนะน่ะ
อ่ะอ่ะนี่ลองชิมดูเป็นข้าวผัดไหมข้าวผัดไข่ไหม
อืม
ผัดไข่เลย
ก็แบบเลย
ร้อยเปอร์เซ็นต์
แต่มันมีความหวาน
ข้าวผัดไข่ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะคุณผู้ชมอ่ะเอาว่าคลิปนี้นะคะก็ได้รู้ผลกันแล้วว่าข้าวผัดโค้กในตำนานที่แบบคนจีนเขาจะแชร์กันอะแท้จริงแล้วมันก็คือข้าวผัดไข่อุ้ยอาถรรพ์มากแท้จริงแล้วมันคือข้าวผัดไข่บ้านเรานั่นเองค่ะมุนินมุตากาสลงซ่องเป๊บน่าจะประมาณนี้นะคะใครที่อยากดูเมนูแปลกๆหรือว่ามีคลิปใน TikTok คลิปไหนที่อยากให้ฉันแบบลองทำตาม challenge ตามไม่ว่าจะเป็นของกินของเล่นนู่นนี่นั่นคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะคอมเมนต์ไหนแบบอุ้ยมีคนให้ความสนใจเยอะแยะเนี่ยก็เจอกันได้แน่ๆที่ช่องดิฉันนะคะขอตัวไปรับประทานข้าวผัดให้หมดก่อนนะคะเพราะว่าค่อนข้างที่จะอร่อยพอสมควรรสมือมันดีนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ สะอึกเป็นบ้าเลย